ถ้าคุณคิดว่าในโลกการลงทุนเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์ยิ่งใหญ่แล้ว เรายังมีชายที่เหนือกว่าชายผู้เป็นเจ้าของกองทุนที่ทำผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายสูงกว่า 39% ติดต่อกันถึง 30 ปี และมีเพียงปีเดียวที่เขาบริหารจัดการกองทุนนี้แล้วติดลบ ชายผู้นั้นชื่อว่า Jim simons
Pod Quant, where quantitative finance meets your ears.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pod Quant Podcast ที่จะพา คุณไปรู้จักกับนวัตกรรมทางการเงิน และอัลกอริทึมอัจฉริยะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอุตสาหกรรม Quantitative Finance วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับบุคคลที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยท่านหนึ่งที่ใครพูดถึง Quant ก็ต้องเอ่ยถึงท่าน หรือไม่ก็ต้องกองทุนที่ท่านเคยเป็นเจ้าของนะครับ บุคคลผู้นั้นนะครับชื่อว่า Jim simons เขาเป็นที่รู้จักกันในนามว่า The Man Who Solved the Market นะครับหนังสือมีคนเขียนหนังสือพูดถึงเขา หนังสือเล่มนี้ก็ไปหาซื้อได้ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง กองทุนบริษัทที่บริหารจัดการกองทุน ที่ทุกคนรู้จักแล้วผลตอบแทนดีที่สุดกองทุนหนึ่งเลยนั่นก็คือ Renaissance Technology เป็น hedge fund ที่ประสบความสำเร็จด้วยการใช้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในการตัดสินใจลงทุน เคยมีคนพูดไว้ว่า Renaissance Technology เนี่ยหรือ RenTech นะครับบางทีเขาก็เรียกกัน RenTech เป็น บริษัทที่รับแต่นักฟิสิกส์นักคณิตศาสตร์ เพราะว่า Jim simons เคยบอกว่าเฮ้ยสอนการเงินให้กับนักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์ง่ายกว่าสอนฟิสิกส์สอนคณิตศาสตร์ให้กับนักการเงิน ดังนั้นนะครับในตอนนี้เราจะมาดูกันว่า ซิมมอนกลยุทธ์ของเขาใช้คณิตศาสตร์อะไร แล้วก็วิธีที่เขาใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลกการเงินเนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมเอามาจาก ที่ได้ไปพูดในงาน Quant Meetup ของ Quant Corner นะครับ แต่ในงานวันนั้นเนี่ยผมโดนเร่งมากเลยคือ วันนั้นเวลามันน้อยใช่ไหมครับ ก็คือ session แรกเนี่ยมันก็เกินมาประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จปุ๊บแต่ละคนวิทยากรแต่ละท่านก็เตรียมมาจัดเต็ม ผมก็โดนเร่งเลย ผมจะพูดอะไรนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครรู้จักพี่โอปอหรือคุณพสินเนี่ยก็จะบอกว่าสรุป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  ผม แทบไม่ได้พูดอะไรเลยก็แค่สไลด์ไป วันนี้ก็เลยจะเอามาเล่าในพอดแคสต์นะครับว่าเอ้ย มันใช้อะไร เห็นมีคนเอาไปไลฟ์เรื่อง hidden markov model ละอ่ะจริงๆก็เรื่องนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันจริงเดี๋ยวว่าความตั้งใจจริงๆของผมที่เตรียมเนื้อหาไปเนี่ยจะพูดอะไรกันบ้าง เราจะเริ่มต้นด้วยประวัติของ Jim simons ก่อนนะครับ ก่อนที่ Jim simons จะตั้งกองทุน renaissance technology ในปี 1982 เนี่ย ซิมมอนทำงานด้าน คณิตศาสตร์อยู่ที่สถาบันวิจัยคณิตศาสตร์นะครับที่หนึ่ง งานที่เขาถนัดก็จะเป็นพวกเรขาคณิต Riemannian Topology ซึ่งเป็นสาขาคณิตศาสตร์ที่ยากแล้วก็ซับซ้อน แล้วก็มีไม่กี่คนที่เข้าใจอะอย่างเราน่าจะไม่ค่อยเคยคุ้นชื่อกับพวกนี้ถูกไหม ยกเว้นเรขาคณิตเนี่ยที่แบบเรา พอได้ยินระดับหนึ่งแต่ Riemannian Topology อะไรพวกเนี้ย เราแทบไม่ได้ยินเลย ทีนี้ในช่วงประมาณปี 1970 นะครับ ซิมมอนได้ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเดินทางของเขาละ แล้วก็เริ่มเอาคณิตศาสตร์ที่เขาศึกษาเนี่ยมาใช้ในตลาดการเงินในโลกการเงิน ในขณะนั้นการใช้คณิตศาสตร์เพื่อคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยเป็นเรื่องใหม่มาก ถ้าเรากลับไปดูประวัติศาสตร์ของ Quant ใช่ไหม Quant จะเข้ามาในโลกการเงินประมาณ 1950 1950 ตอนที่มีเรื่องของมาร์ควิดอ่ะแล้วก็มีช่วง 1960 ที่เรามีแบ็กโชอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นต่อให้มีการใช้โมเดลคณิตศาสตร์มาเนี่ย แต่มันก็ เป็นแค่อยู่ใน academic ไม่ได้อยู่ ในอุตสาหกรรม industry การเงินเลย เพราะฉะนั้นช่วงปี 1970 เนี่ย การใช้คณิตศาสตร์กับโลกการเงินเนี่ยถึงเป็นแนวคิดที่แปลกประหลาด ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้นำมาสู่การก่อตั้ง hedge fund ชื่อ Mandarin Fund นะครับ บุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นบุคคลสำคัญเลยก็คือ ที่เกี่ยวกับซิมมอนเนี่ยสำคัญมากก็คือลีโอนาร์ดบอม บอมเป็นนักคณิตศาสตร์ที่พัฒนาอัลกอริทึมชื่อว่า Baum-Welch algorithm Baum-Welch algorithm คืออะไร Baum-Welch algorithm เนี่ยเป็นอัลกอริทึมหนึ่งที่อยู่ใน process ของ Markov process เวลาเรา Markov process คืออะไรอีกอ่ะโอเค ในทางฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีการแบ่ง state ของสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่งว่ามันเป็นยังไง ก็ใช้ทั้งในเครื่องจักรในเครื่องจักรอะไรเงี้ยครับ ในชีววิทยาดู state ของป่าอะไรเงี้ยก็ได้ว่าเฮ้ยอยู่ดูหรือแม้กระทั่งการดูพวกพยากรณ์อากาศเนี่ยก็มีการแบ่ง state ไอ้ Markov process เนี่ยมันก็เป็นวิธีการหนึ่งในการเอามาใช้แบ่ง state แล้วก็ Baum-Welch algorithm เนี่ยมันคืออัลกอริทึมหนึ่งในการทำตัวแปรในการ fine-tune ตัวแปร ใน Markov process นะครับ แต่มันไม่ได้ใช้แค่ในทางฟิสิกส์อ่ะมันมีอีกงานหนึ่งที่ใช้พวก Markov process เยอะๆเลยก็คือพวก voice recognition อ่ะรู้จำเสียงถ้าไป search Google นะมันจะแปลว่ารู้จำเสียง มันก็คือการ detect ระหว่างเสียงที่เราพูดเนี่ยให้กลายเป็น text อ่ะ speech recognition นะก็คือเสียงกลายเป็น text อันเนี้ยเขา speech recognition ไม่ใช่ speech ไม่ใช่เอาใหม่ผมพูดผิด speech ก็คือเสียงเนี่ยกลายเป็น text อ่ะถูกละ เสร็จปุ๊บในพวก AI อะไรเงี้ยมันจะเป็น text เป็น text อะไรต่อไปเรากลับเป็นเสียงอะไรเงี้ยว่ากัน แต่ speech เนี่ยเป็นกลับเป็นเสียงเนี่ย มันเป็นงานแรกๆที่นักวิทยาศาสตร์พยายามทำแล้วก็ ยากมากๆเพราะว่ากว่าเครื่องจะรู้เนี่ยกว่าถ้ามันไม่เป็น text อ่ะมันเป็นเสียงธรรมดาเราเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้ค่อนข้างยากมาก Generative AI ก็ประมวลผลอยู่บน text ไม่ได้ประมวลผลอยู่บนเสียงเพราะฉะนั้นไอ้ ขั้นตอนตรงนี้มันก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีตรงนี้มันก็ค่อนข้างพัฒนา แต่บอมเวลเนี่ยบอมไม่ใช่บอมเวลบอมเนี่ย ก็น่าจะเอามาใช้ในเนี่ยเพราะว่าใน Hidden Markov เนี่ย เพราะว่ามีคนหนึ่งครับที่เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็น คนก่อตั้งเรเนซองส์อะไรเหมือนกัน เรารู้จักชื่อเขาว่าเจมส์แอคตอนที่เขา หลังจากบอมเวลมาใช่ป่ะบอมเวลออกไปปุ๊บก็มีคนมาต่อชื่อเจมส์แอค ไอ้เจมส์แอคเนี่ย เขามีความสามารถด้านฟิสิกส์ด้านสถิติด้านคณิตศาสตร์แล้วก็ สามารถวิเคราะห์ ตลาดอะไรเงี้ยได้ทีเนี้ย เจมส์แอคอยู่ไม่นานเจมส์แอคอยู่ประมาณ1990ก็ลาออกไป แต่เจมส์แอคตอนที่ลาออกไปเนี่ยเขาไปทำงานวิจัยด้านฟิสิกส์ควอนตัม แล้วก็มีใช้อัลกอริทึมที่เกี่ยวกับ Hidden Markov เนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่เจมส์แอคเนี่ย ในเมื่อเขาเชี่ยวชาญเรื่อง Hidden Markov ก็มีโอกาสที่เขาจะ เอามาใช้เห็นว่าเราเห็นทั้งบอมเลโอนาร์ดบอมทั้งเจมส์แอคเนี่ยที่เชี่ยวชาญเรื่อง hidden markov model เนี่ยเอามาใช้ ทีนี้ยังไม่จบในช่วงประมาณปี 1990 นะครับไอ้ Renaissance Technology เนี่ยเอานักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์มา 2 คน ก็คือโรเบิร์ตเมอร์เซอร์กับปีเตอร์บาว สองคนเนี่ยมาจากไหนรู้ป่ะมาจาก Speech Recognition ของ IBM เห็นไหมเราเห็นความเชื่อมโยงมาก มัน Hidden Markov ใช้ในเสียงด้วย แล้วก็ ไปดึง 2 คนนี้มา โดยที่ให้เงินเดือนเขาเพิ่ม 50% แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยทีมงานของ ไอ้ Speech Recognition Department เนี่ยครับก็ย้ายมา RenTech หมดเลย ทีนี้ มาถึงเรื่อง Hidden Markov ละเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า Hidden Markov คืออะไร Hidden Markov Model เนี่ยเป็นเครื่องมือทางสถิติที่ใช้ในการหาลักษณะรูปแบบของระบบ ที่สถานะภายในไม่สามารถสังเกตได้โดยตรง เช่นอะไร เช่น การเงิน ตลาดการเงิน เราให้ผมเคยนะให้ fund manager 3 คนมา define ตลาดว่าช่วงไหนเป็นขาขึ้น ช่วงไหนเป็น sideway ช่วงไหนเป็น downtrend define ไม่เหมือนกันเลย หนึ่งในการประยุกต์ใช้ Hidden Markov ที่มีประสิทธิภาพคือการมาวิเคราะห์ตลาดแบบนี้แหละครับ ว่าช่วงไหนขาขึ้น ช่วงไหนขาลง ช่วงไหนค่อนข้างนิ่ง หรือตลาดที่ค่อนข้างแบบบางทีตลาดอาจจะไม่ใช่วิเคราะห์ตลาดขาขึ้นก็ได้ งานหนึ่งที่หลายคนทำแล้วก็ในการทำ option pricing as a quant เนี่ยก็จะเป็นพวก volatility clustering อ่ะเรารู้ว่า price มัน cluster ยากถูกป่ะครับ return มัน cluster ละมันแบ่งช่วงยาก แต่ vol เนี่ยมันมี style like fact ก็คือ สไตล์ก็คือ ความเป็นจริงอ่ะคล้ายๆความเป็นจริง style like fact เห็นไหมก็คือรูปแบบคล้ายความเป็นจริง แต่มันไม่ใช่ความจริง ที่สามารถโมเดลลิ่งได้ที่สามารถแบ่งส่วน clustering ได้ Hidden Markov Model ก็ถูกเอามาใช้ในงานพวกนั้นค่อนข้างเยอะ อ่ะถ้าเราแบ่งสภาพตลาดได้แล้ว มันก็ทำ strategy ที่เหมาะกับตลาดนั้นๆได้ หรือหลายครั้งเขาเอามา detect พวก regime shift เราเจอหลายครั้งเลยมันทำโมเดลมาแล้วบอกเฮ้ยเฮ้ย regime เปลี่ยน regime เปลี่ยนแม่งผลตอบแทนเลยไม่ดี Hidden Markov ก็คือหนึ่งในโมเดลที่เอามา detect regime เปลี่ยน โอเค แต่มันเปลี่ยนมันอาจจะเปลี่ยนปุ๊บ จะใช้โมเดลต่อหรือไม่ใช้โมเดลต่อก็อาจจะเอาคนเข้ามาเป็น interrupt model ก็ได้อะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นวิธีการหนึ่งในการทำโมเดลของพวก quant ฝั่ง buy side เรามาดูทีละขั้นตอนกันดีกว่า ตอนแรกสมมุตินะ ตลาดการเงินเนี่ย มักจะมีการเปลี่ยนแปลงตามวัฏจักรสมมุติผมไม่รู้จะไปหน้าไหนดีนะ อ่ะหน้านี้กันนะ สมมุติตลาดการเงินเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามวัฏจักร บางครั้งเราก็อยู่ในตลาดขาขึ้นที่ราคาหุ้นแบบผันผวนมาก นักลงทุนมีความมั่นใจ แต่ในบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในช่วงตลาดอีกแบบหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยไม่มีความมั่นใจแล้วแบบรู้สึกฝ่อรู้สึกหดหู่กับตลาด หรือในตลาดที่แบบ ไม่มีความชัดเจนพวกเนี้ย ในแต่ละช่วงสภาวะตลาดเนี่ยจะแตกต่างกัน ตัวแปรที่มีผลต่อการตัดสินใจเนี่ยก็จะต่างกันถูกป่ะบางช่วง เช่นในตลาดที่ผันผวนสูง ตัวแปรสำคัญอาจจะเป็น ราคาหุ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ในตลาดที่ค่อนข้างนิ่งเนี่ย ตัวแปรที่สำคัญเนี่ยอาจจะเป็นกำไรของบริษัทผลตอบแทนพันธบัตร สำหรับสาย Fundamental ก็ใช้แบบนี้ได้ เมื่อกี้ผมก็บอกไป 2-3 รอบแล้วว่า Hidden Markov เนี่ยจะทำหน้าที่แยกสถานะเหล่านี้โดยการแยกตลาดที่จะช่วยจำแนกมักจะเป็น สิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้โดยตรง เราสามารถสังเกตจาก บางอย่างแล้วก็ทราบสถานะ ไอ้ทราบสถานะแล้วรู้ strategy ที่ดีหรือไม่ดีของสถานะนั้นน่ะนั่นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ ผมมีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมเคยทำเดียว มันชื่อว่าประมาณว่า CryptoQuant อ่ะโปรเจกต์เนี้ยผมส่งที่ ZIP A Bloomberg Hackathon ด้วย เราพยายามแบ่งตลาดของคริปโตเป็น 3 สถานะ 3 หรือ 4 ผมจำไม่ได้ละ แต่ก่อนทำใช่ไหมครับ เราก็ไปสร้างตัวแปรตัวแปรหนึ่งแล้วทำ indicator ออกมา แล้วก็ใช้ hidden markov model เนี่ยในการแบ่งสถานะ มันก็จะเหมือนฤดูเลยครับ ก็คือฤดูฝนถูกป่ะ ฝนตกหนัก ฤดูร้อน ฤดูหนาว 3 ฤดู แล้วก็เราค่อยมาเราสมมุติเราได้ฤดู 3 ฤดูนี้แล้วเนี่ย เราค่อยมา define ว่าในแต่ละฤดูเนี่ย เราควรจะซื้อหรือขาย Hidden Markov ไม่ได้บอก strategy ในการซื้อหรือขายนะ ในการซื้อหรือขายเนี่ยมันมี 2 ส่วนหนึ่งคือปัจจุบันเราอยู่ในฤดูไหน แล้วโอกาสที่เราอยู่ในฤดูนี้จะเปลี่ยนไปอีกฤดูหนึ่งเนี่ย มันเยอะหรือน้อยด้วย ถ้าช่วงต้นฤดูหนาวสมมุติเราอยู่ในช่วงต้นฤดูหนาวสมมุตินะครับ โอกาสที่จะเปลี่ยนไปฤดูร้อนอาจ จะน้อย เปลี่ยนเป็นฤดูฝนอาจจะน้อยยิ่งกว่าอีกอะไรเงี้ยมัน ก็มีกฎแบบนี้ อันนี้อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า ที่ผมเอามานะอันนี้ผม เอามาก็คือ ผมคิดว่า RenTech เนี่ย เขาอาจจะมีโอกาสที่เอาไปใช้ใน strategy ตรงนั้นแหละ แต่ถึงตรงเนี้ยเรายังไม่เห็นว่า strategy จริงๆที่เขาใช้อะไรใช่ไหม แต่เราพอทราบว่าเฮ้ยเขาใช้ hidden Markov ในการแบ่ง state จริงๆ ถ้าเราไปดูจากที่ Jim Simons เคยพูดในงาน Greenwich Roundtable ก็คือโต๊ะกลม Greenwich เนี่ยในปี 1999 เขาบอกว่า we are look for anomaly that small and short life เห็นไหม เฮ้ย เรามองว่ามันมีความผิดปกติในระยะสั้น we make a predict a shortly after we this บาบาบา situation forecast บาบาก็คือเนี่ย เฮ้ย มัน predict ในระยะสั้นมาก แล้วก็ลอง ก็เป็นไปได้ว่า Jim Simons เนี่ยจะใช้ การแบ่ง state แบบเนี้ย ในตัว market microstructure ก็คือแบบในตลาดที่มันเล็กมากๆ แล้วการแบ่ง state อย่างที่ผมบอกบางทีเราไม่รู้อะไม่มีกลยุทธ์แต่เรารู้ว่ามันผิดปกติ แล้วไอ้กลยุทธ์ตรงเนี้ยมันก็อาจจะสร้างกลยุทธ์บางอย่างขึ้นมา ทีนี้กลยุทธ์มันจะสร้างจากอะไร กลยุทธ์ที่สร้างอ่ะมันก็น่าจะเป็น Machine Learning แหละถ้าถามผมนะ อาจจะเป็น Machine Learning Algorithm กลยุทธ์หนึ่ง แม้ว่าเราจะรู้ว่าแบบเฮ้ยอัลกอริทึมของ Machine Learning ที่เขาใช้เนี่ยมันจะเป็นความลับถูกป่ะครับ เราไม่รู้จริงๆว่า อัลกอริทึมจะใช้ตรงไหน จริงถ้าผมรู้นะก็คือ ผมก็คงไม่มานั่งพูดอะไรไร้สาระอยู่ตรงนี้เอ้ยพูดอะไรมีสาระอยู่ตรงนี้แหละ ผมก็คงแบบมีเงินมหาศาลแล้วก็นอนตีพุงอยู่บ้านสบายๆ อยู่แล้ว ที่ผมมาพูดเพราะว่าผมก็ไม่มีเงิน แล้วก็เลย มาพูดหานู่นหานี่ทำใช่ไหมครับ แต่ คณิตศาสตร์เนี่ยใน Machine Learning เขาเชี่ยวชาญในคณิตศาสตร์ก็มี
Judge,
Machine Learning ค่อนข้างเยอะมันก็มีโอกาสที่เขาจะใช้ Machine Learning ในการ predict ระยะสั้นต่างๆ แล้วทำการซื้อขาย ในด้วย Machine Learning แต่ต้องบอกก่อน Machine Learning ที่พูดถึงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ Machine Learning ที่แบบ เฮ้ยมึงเอา table หนึ่งโยนเข้าไปแล้ว predict อาจจะไม่ใช่ อันนี้ผมมาจากหนังสือ Money Formula นะครับผมแปลเองก็อุดหนุนกันได้ เขาบอกว่า Renaissance ตามข้อมูลที่เปิดเผยของ Renaissance เนี่ยให้การของอดีตพนักงาน ข้อมูลจากรายการการซื้อขายหรือ Limit Order Book อ่ะก็คือพวก Order Book ที่เป็นสาธารณะซึ่งแสดงรายการซื้อขายทั้งหมดที่มีอยู่ ได้หนึ่งในตัวชี้วัดที่ดีในการเปลี่ยนแปลงของตลาด กิจกรรมของเทรดเดอร์รายอื่นตัวอย่างเช่นการมีคิวคำสั่งซื้อหุ้นเทรดเดอร์ที่ว่องไวสามารถแทรกตัวเอง เข้าไปในคำสั่งซื้อหุ้นบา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  ก็อาจจะเป็น HFT กลยุทธ์หนึ่งในการ ซื้อขายได้ด้วย Machine Learning ใน Micro Market โดยใช้ Hidden Markov ในการแบ่ง state ของตลาด หรืออันนี้ TED Talk เลย เนี่ยลองดูนะเขา ผมอะแกะมาละ เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้แม้กระทั่งสภาพอากาศ รายงานไตรมาสนะเดี๋ยวลองดูเทคนะ ลองดูเทคไปด้วยกันรายงานไตรมาสประวัติของตัวข้อมูลอะไรก็ตามที่มีพวกเขาจะนำข้อมูลหลายเทราไบต์เข้ามาและเก็บมันในการวิเคราะห์ คุณมองหาความผิดปกติ สมมติฐานตลาดมีสภาพไม่ถูกต้องเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราดูเนี่ย ดูดินฟ้าเขาบอกดูสภาพอากาศที่ยังไม่ลองก็คืออะไรนะความยาวของกระโปรงเนี่ยที่ยังไม่ลอง ตรงเนี่ยเรา assume ได้ไหมว่า Jim Simons เนี่ยก็ อาจจะใช้ข้อมูลทางเลือกซึ่ง กลับมา มันมี Data Provider เจ้าหนึ่งที่ใช้ข้อมูลทางเลือกครับ ให้บริการข้อมูลทางเลือกแล้วก็ทำหลายอย่างมากเลยคือ RenTech RavenPack เนี่ยเป็นคนให้บริการทางเลือก แล้วก็เขาทำ indicator ต่างๆ เช่น พยากรณ์รายได้จากจำนวนรถอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งที่ อาจจะเป็นไปได้ก็แล้วกัน ไม่มีใครรู้ ว่า RenTech เนี่ยก็จะใช้ข้อมูลทางเลือกในการทำ strategy ในการ trading นะครับ ทีนี้สุดท้าย ผมอยากฝากไว้นิดนึงก็แล้วกัน อันนี้ผมเอามาจากพี่ธวัชชัย Quant เขาบอกไว้ว่าเห็นหลายคนพยายามอ้างถึง Jim simons นักคณิตศาสตร์ผู้ก่อตั้ง renaissance technologies บริษัท quant hedge fund ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก แม้ผมจะเคยได้ยินว่าฉายาท่านคือ the man who solved the market ผมรู้จักซิมอนคงเก่งมากๆ แต่บอกตามตรงเมื่อเทียบกับสุดยอด quant คนอื่นที่ public ผลงานทางคณิตศาสตร์แล้ว ผมเองก็ไม่ทราบว่าความเก่งของ Jim simons อยู่ระดับไหน เนื่องจากท่านไม่ได้ public เคล็ดลับคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการทำกำไรให้สังคม quant รู้ ซึ่งก็แน่ๆเป็นผมก็ไม่ public เห็นไหมรวยใครไป public เลยทำให้เดาลำบาก ถ้านับจากสถิติ return ที่อ้างอิงก็ถือว่าเก่งมากๆ แต่ความสามารถที่แท้จริงของ quant เราควรวัด ตรงนั้นอย่างเดียวหรือผมคิดว่ามันมีองค์ประกอบมากกว่าตรงนั้นก็คือพี่รัชชัยกำลังชี้เห็นว่าเฮ้ยเราบอกว่าซิมอนเก่งเพราะเราดู return แต่เอาจริงในสังคม quant เนี่ยมันจะไม่เหมือน investor ยุคอื่น สมมุติ fundamental ใครทำ return สูงสุดแม่งเก่งถูกป่ะ แต่ใน quant อ่ะอาจจะ เขาตั้งคำถามว่ามันใช่เหรอ อ่ะ จริงๆมันไม่ใช่อ่ะเอางี้เดี๋ยวผมบอกให้เลย มัน quant มันเป็นอะไรที่ประหลาดนิดนึงคือเราอาจจะไม่ได้วัดว่าใครทำ return สูงที่สุดเก่งที่สุด แต่มันมีองค์ประกอบอื่น ทีนี้กลับไปที่พี่ธวัชชัย แต่ถ้าดูการศึกษาท่านก็คงไม่แปลกใจ Jim simons จบ PhD Pure Math จาก MIT นะครับ หัวข้อ PhD Thesis คือ Riemannian Manifold อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน โดยก่อนหน้านั้นท่านโฟกัสเรื่อง Geometric and Topology และ Manifolds ซึ่งอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Topology Manifolds เนี่ยเป็นหนึ่งในคณิตศาสตร์ที่ยากมาก และมีแค่คนจบ Pure Math เท่านั้นที่จะเข้าใจ โดยปกติไม่ใช่เรื่องสำหรับคนจบ Applied Math และจบวิศวะด้วยซ้ำ ด้วย background ดังกล่าวก็ไม่แปลกใจที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนี้ ก็ดู background เขาโหดมาก เขาอาจจะไม่ได้ใช้ math ง่ายๆ ไม่ใช้ Machine Learning ง่ายๆ หรือไม่ใช้อะไรที่แบบบางคนบอกว่า เฮ้ย มันจับต้องง่ายอย่างเงี้ย ก็แน่นอนว่าจับต้องง่ายกำไรมันก็น้อยถูกป่ะครับ อ่ะ ต่อพี่ธวัชชัยนะ ดังนั้นถ้าเราจะยึดติด ท่านเป็นไอดอลก็ควรหาความรู้แนวทางคณิตศาสตร์แบบท่านด้วย แน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องศึกษาเรื่อง Manifold เหมือนท่านหลอก ท่านเองก็มาให้สัมภาษณ์เองว่าเทคนิคที่ใช้ในการ beat the market คือการใช้หลายสาขาผสมกัน mathematics physics statistics ซึ่งผมเองก็เชื่อแบบนั้น เพราะในโลกเรายังไม่มีคณิตศาสตร์ใดที่ predict สิ่งที่เป็น randomness สูงมากๆ อย่างราคาหุ้น ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100% ใครที่บอกว่าทำได้ต้องเสนอทฤษฎีคณิตศาสตร์รูปแบบใหม่ที่ล้มล้างคณิตศาสตร์แบบเก่าๆ อย่างสิ้นเชิงในหลายสาขา หรืออาจจะทุกสาขาเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่รู้จะเป็นไปได้แค่ไหนด้วย สิ่งที่มนุษย์เราทำได้มากสุดคือการทำนายสิ่งเหล่านี้ ภายใต้ความน่าจะเป็นที่สูงๆแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเลือกที่จะเรียนรู้ลึกซึ้งในคณิตศาสตร์ที่เราสนใจ ให้มันใช่หรือใกล้เคียงกับสิ่งที่ Quant ประเทศพัฒนาแล้วเขาทำกัน ศรัทธาในมันและพยายามประยุกต์ใช้ให้ได้ผล ถ้าคณิตศาสตร์ที่เราเลือกมันดีพอ เราก็เชื่อได้ว่าเป็น Quant คนหนึ่งแล้วแหละ ผมอยากจะสรุปตรงนี้ก็คือ จริงๆ ผมเห็นบ่อยมากเลยว่า เฮ้ย คนชอบพูดว่าเป็น Quant ไม่ต้องไปเรียนลึกลึกหรอก เอาแค่ประยุกต์ใช้ได้ ถามว่ามันจริงไหม เอางี้ก่อนเนี่ย มันอาจจะต้องย้อนกลับไปที่ความหมายของ Quant ถ้า Quant คุณคืออะไรอะ Quant ในสถาบันการเงิน คุณยิ่ง ถ้าในไทยอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันไม่มีเทคนิค advance fund manager ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่มันยาก buy side ก็ไม่ sell side ก็น่าจะมีปัญหาเดียวกัน sell หรืออะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่ยาก มันไม่มีคนมา validate เราทำอะไรที่ยากเกินไปไม่ได้ เราอาจจะต้องทำอะไรที่ basic แต่ถ้า as a มนุษย์คนหนึ่ง ถ้าคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย อยากเป็น Quant คนหนึ่ง หรืออยากไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย การที่มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นลึกซึ้งขึ้น คุณก็เข้าใจปัญหา เข้าใจหาวิธีแก้เหมือนมีคลังมีตู้เย็น ในการที่เราจะสามารถเดินไปหยิบวิธีแก้ได้มากขึ้นเท่านั้นครับ โอเค วันนี้ก็บ่นประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ